อันนี้หินศิลาแรงนะมาจาก ไอ สระบุรี
อืม
ตอนที่ไประเบิดหินเนี่ยขอเข้ามา
ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
เออ
<laughs> วันนี้ก็จะมาขอสัมภาษณ์เสี่ยโด้นะครับ วันนี้เขาจะพามาชมคฤหาสน์หลังใหญ่ของเขาเดี๋ยวเขาจะพาทัวร์ อ่ะเสี่ยนำเลย
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโซน อะไรนะ สวนหย่อม นี่ต้นนี้ต้นตะโกนี่ซื้อมา280,000แล้วเนี่ย
พกยัง แสนแปด
ใช่เอ๊ะ ระวังเหยียบหญ้านะหญ้าจะตาย เอาเดินเดินมา
เดี๋ยวก็พาชมนะอันนี้ต้นอะไรเสีย
มะพร้าว
<laughs> ต้นมะพร้าวนะ
มะพร้าวเวียดนาม
เออมะพร้าวเวียดนาม อะไรนี่เป็นเถาเนี่ยอะไรอ่ะ
ใบบัวบก
อันนี้ใบบัวบกนะครับใบบัวบก
เอาไปแก้ช้ำใน
อันนี้ต้นอะไรเสีย บรรยากาศดีมากเลยนะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
บรรยากาศดี อันนี้ไม่ได้มาขโมยของใช่ป่ะ
ไม่ได้ขโมยของที่บ้านเราเอง
อ๋อ บ้านเราเองบ้านเราเองนี่มีปลาอะไรเสีย
มีปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟมันหลับอยู่
ปลาคาร์ฟอะไร เขาเรียกปลาเลย
ปลาคาร์ฟไอโดนปลาซิวกินไปแล้ว อันนี้ต้นชะครามอ่ะ
เอ่อ
คล้ายๆกับใบชะคราม
ต้นอะไรวะ
ห้องนี้ก็
ห้องดูด
เป็นห้องดูดกาแฟเอ้ยไม่ใช่ห้องกินกาแฟ
ไอหมา
หมาพันเลยอ่ะ
อันนี้หมาของเสียใช่ป่ะ
พันปัก
พันอะไรอ่ะ
ใช่สองตัว
อุ้ยน่ารัก
มันชื่อบูบูกับโบเบ้เบ้
ไอ้บูบูเบ้เบ้
ใช่
อุ้ย happy อะไรวะน่ะ
ต้องเปิดพัดลมให้เขาด้วยนะ
เออใช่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 
เพราะว่า
ไปเดินเดินเดิน ผมก็จะ <coughs> มาสัมภาษณ์แกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแกประสบความสำเร็จมาก
อ้าว ล็อกไว้อยู่ อันนี้ต้น กระทิง
เพราะแกเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่นะอาหารทะเล
อันนี้หยกมรกต
อันนี้หยกมรกตนะ
ใช่ ตัวนี้ต้องปลูกไว้ในที่ร่ม
นี่ ระวังหมาตัวใหญ่นะ โอ้โห
นี่ก็จะเป็นกรงหมา
มีหมาป่ะ
หมา ย้ายไปแล้วไปกัดไก่ก็ตายหมด
ตรงนี้สวยมากเลยนะ
นะต้นจำปีเหรอ
เนี่ย เออนี่มุมนี้สวยมาก อันนี้น่าจะบังลมได้ดีไหมบังได้ป่ะ
อ๋อ ใบมันไม่ได้ใบมันเล็ก
บังไม่ได้เนาะ เพราะว่าควันหายหมดเนาะ
ควันหาย ต้องใช้ฝีมือเอา
เอามือกั้งได้ป่ะ มือกุ้มเอาได้ป่ะ
มือกุ้มก็ได้แต่ว่าควันมันก็ลอยของมันเอง
เฮ้ยนี่เหมือนเส้นอะไรเนี่ย
เส้นหนวดฤาษีอันนี้ต้นตาลนะเป็นตาลโตนด
โอ้
ซื้อมาจากเพชรบุรี
อันนี้อาณาเขตบ้านของเขานะ มีห้องเย็นด้วยใช่ไหมเสี่ย
<coughs> มีห้องเย็นด้วย
เออน้อง
ฝากได้ประมาณ50 ตัน
น้องๆเขากำลังโหลดตู้อยู่ใช่ปะ
เฮ้ย 100ตัน มีวันนี้มีตู้มาลงแล้ว
มีตู้มาลงด้วยนะ เนี่ย
หมึกอาเจนนะครับ
น้องๆ ใช่ใช่ นี่
นำเข้ารายใหญ่ที่สุด
ฝาก <coughs> ฝากช่องติดตามหน่อยเสี่ย
Add เฟซมาได้นะครับที่ Shadow Seafood พวกอาหารทะเลนี่มีหลายอย่าง หมูกระทงหมูกระทะหมูเอ้ยแต่หมูไม่มี
ลุยเลย อันนี้โต๊ะนั่งคุยธุรกิจยามเย็นนะ
อันนี้หินศิลาแลงนะมาจาก ไอ สระบุรี
อืม
ตอนที่ไประเบิดหินเนี่ยขอเข้ามา
ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
เออ ชุดนี้ก็ตกที่80,000
ไอ้ กรงเนี่ยหมาหายไปไหนหมดอ่ะ
หมาเหรอ
เออกินหรือว่า <laughs> เออ ไม่มีสักตัวเลยเนี่ย
เฮ้ยมีคนขโมยไปแน่เลยว่ะเมื่อวานยังอยู่อยู่เลย
เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่หมานะเนี่ยนี่เป็นกรงนก
กรงนกดีกว่านกกรงหมา
กรงนกเนี่ย ตอนนี้กำลังเอานกไปแข่งอยู่ที่เวียดนาม
อันนี้อาณาเขต สุดลูกหูลูกตาเลยใช่ไหมตรงนู้นด้วยใช่ป่ะ
นู่นแหละสุดนู่นเลยต้นสักนะ
แต่ตรงนี้แดดแฮะ
กะว่าจะปลูกต้นสักไว้แล้วก็เอาไปขาย
อาณาเขตกว้างมากเลยน่าอิจฉาเสี่ยโด้มากเลยดูดิ
เดี๋ยวปีหน้าว่าจะขุดบ่อล่อปลาอยู่
เออ
ขุดบ่อแล้วก็เลี้ยงปลา ทางนู้น
ประมาณนี้เนาะเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวมาต่อกันอีก เดี๋ยวจะพาไปดูฟิตเนสก็มี นะขอบคุณเสี่ยโด้มากนะครับ
ปิดนงไม่มี
แล้วเจอกันคลิปหน้า